สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Plan ยังนะครับช่องที่จะทำให้ชีวิตการเงินของคุณไม่พังเพราะผมจะพาคุณ plan ไปเองนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในตลาดหุ้นนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเซ็ตได้มีการบวกไป1จุดเท่านั้นนะฮะ <laughs> นะครับไม่เยอะไม่เยอะ ถือว่าเยอะแล้วในช่วงนี้นะบอกว่าแบบที่บอกครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะก็ตลาดน่าจะรอดูนะครับการประชุมเฟดนะฮะก็มองว่า มันอาจจะไม่ได้ขึ้นนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าหลายคนต้องรอจริงๆนะต้องรอจริงเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเฟดจะฉีดยาแรงหรือยาเบานะฮะยาเบาก็คือ 0.75 นะยังไงก็ขึ้นนะดอกเบี้ยนะฮะ แต่ยาแรงเนี่ยนะครับถ้าขึ้นไป1บาทขอโทษ 1% 1.25% เนี่ยน่ากลัวน่ากลัวนะครับนะแต่แนวโน้มของเซ็ตนะครับพรุ่งนี้ก็มีมุมมองว่านะครับอาจจะมีการลงต่อเป็นได้นะแต่คงลงไม่เยอะนะครับแต่อาจจะลงไม่เยอะนะก็อาจจะแถวนี้นะครับ1622นะไม่น่าจะลงเยอะนะครับหรืออาจจะไซด์เวย์เท่าเดิมหรือจะออกข้างนะครับก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่เท่าไหร่20นะพรุ่งนี้วันที่20ก็ น่าจะมีการประชุมไม่แน่ใจว่าประชุมวันไหนเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวหาเลยแล้วกันผมก็ ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะฮะ20 21นะครับ20 21นะก็20 21บ้านเขาก็คือ21บ้านเรา ใช่ไหม <laughs> บ้านเราเร็วกว่านะครับก็21บ้าน เรานะครับ22บ้านเรานะฮะอ่ะโอเคนะครับไปไหนแล้ว Trading View ผม อ่ะโอเคนะครับกลับมา นะครับก็มองว่าน่าจะรอนะน่าจะรอต่อนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับหุ้นที่เราไล่ๆดูกันนะครับก็ BBL นะครับที่ผมทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวผ่านสัก1สัปดาห์2สัปดาห์เดี๋ยวผมจะทำตัว report ให้ดูนะครับว่ามีการขยับขึ้นของราคามากน้อยแค่ไหนนะครับนะแบบที่บอกนะครับคลิป ช่องของเรานะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะมาแนะนำการลงทุนนะครับก็นำกราฟมาเล่าให้ฟังนะครับก็พยายามตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองนะครับพยายามอย่าตามมากนะครับ การซื้อการขายต้องตัดสินใจด้วยตัวเองหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับอย่าเชื่อใครทั้งนั้นนะโดยเฉพาะอย่าเชื่อผม ดูเป็นข้อมูลนะครับ อ่ะทีนี้มาดู BBL นะ BBL เนี่ยมีการปรับขึ้นนะครับก็ด้วยทิศทางของเขานะเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับธนาคารนะวันก่อนในคลิปของ BBL นะครับก็ไปตามดูเนาะนะครับได้มีการพูดถึงว่าอ่ะ sector ของแบงก์ มีการขยับขึ้นอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นและขึ้นได้ยาวด้วยนะครับ TOP นะไทรออยนะก็ปรับย่อลงมานะครับจากวันที่ดูเนาะก็ย่อลงมานะครับวันนั้นก็บอกอยู่ว่ามันอาจจะย่อก่อนนะครับก็ รอดูนะรอดูว่าตัว MACD เดี๋ยวให้มันหักหัวขึ้นหรือตัดขึ้นอีกหนึ่งรอบนะครับน่าจะเป็นจังหวะที่เข้าซื้อนะครับแต่เทรนภาพใหญ่คือยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนะ MBK เช่นเดียวกันนะครับ MBK ก็นี่ MACD ตัดลงนะครับนะอาจจะต้องรอดูนะรอดูว่ามันจะหักขึ้นเมื่อไหร่ นะครับ อาจจะลงมาแค่แตะเฉยๆแล้วก็ขึ้นเลยก็ได้นะเพราะดูทรงกราฟแล้วนะครับลงมาเนี่ยลงมาแตะเส้น50นะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูนะครับเขามีการแตะเส้น50เด้งเส้น50เด้ง ย่อลงมา เด้งนะย่อลงมาเด้งอีกรอบหนึ่งรอบนี้ไม่แน่ใจว่ายังไง น่าจะเด้งต่อนะอันนี้เดานะครับอันนี้เดา <laughs> อันนี้เดาบอกเลยนะครับแต่เดาอย่างมีเหตุผลเพราะ time frame มันนะครับเขามีการกลับตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับนะในรอบที่แล้วนะในรอบที่แล้วดูดิขึ้นตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ย ดูดิขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย ตัดศูนย์ตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งยาวเลยนะครับวิ่งยาวเลยดูดิ แล้วจังหวะเขาย่อไม่เยอะด้วยนี่มาย่อแถวนี้นี่เป็นขาลงของเขานะครับก็ประมาณเนี่ยปี 2019 เป็นต้นมานะครับก็โควิดเนาะคนไม่เที่ยวไม่อะไรก็ย่อลงมาลึกเลยทีนี้นะครับหลายคนมาเก็บแถวนี้ก็ตอนนี้ก็ได้กำไรไปเท่าไหร่แล้วเนาะนะก็มองดูทิศทางนะครับมันยังเป็นขาขึ้นนะครับก็แบบที่บอกครับถ้าตัวไหนมันเป็นขาขึ้นเทรนสวยแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องเก็บของแล้วก็รอใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ไปได้ของมันนะครับ อ่ะทีนี้ตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับโอ้ยมีลบแดงกันเถือกเลยนะครับส่วนตัวเมื่อวานมีหลายตัวนะครับไปดูคลิปเอานะครับเมื่อวานได้ทำไว้นะครับก็หลายตัวเลยมีสัญญาณ bullish divergence นะครับ STPI เนี่ยชัดมากนะครับแต่เมื่อวานผมบอกว่า อาจจะรอย่อหน่อยนะครับอาจจะรอย่อหน่อยแต่วันนี้มันดันดีดขึ้นไปนะ เหตุผลที่ให้ย่อให้รอย่อนะครับเพราะว่าเข้าตอนนี้แอบเสี่ยงนะแอบเสี่ยงเพราะว่าอะไรครับRSI เข้าโซนอันตรายแล้วนะครับสุดท้ายเดี๋ยวก็ทุบเดี๋ยวก็ทุบเดี๋ยวคอยดูสินะคนต้องเอากำไรกันครับโดยเฉพาะพวกเล่นระยะสั้นนะตอนนี้ใครเข้า นะก็ต้องระมัดระวังนะครับนะแต่ด้วยเทรนนะด้วยเทรนอะไรก็ ถือว่ามันเป็นจุดกลับตัวนะครับจริงๆภาพใหญ่ยังไปได้เยอะนะครับนะภาพใหญ่เนี่ยย่อลงมานะครับกำลังจะกลับขึ้น นะถ้าเข้าแล้วติดดอยก็ไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าพื้นฐานดียังไงก็ไปนะยังไงก็ไปนะครับนะรอบที่แล้ววิ่งไปตั้งเท่าไหร่เห็นไหมนี่6.50 บาท นะครับตอนนี้ย่อลงมาแถวนี้โอ้โหครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ลงมา3บาทนะขึ้นมาบาทเดียวเองนะครับก็อาจจะ เก็บไว้พิจารณานะครับนะตัวเมื่อวานนะอ่ะมาดูวันนี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้เจอมา2ตัวนะครับที่สแกนนะฮะ ก็มี SCN นะครับ SCN คือทรงสวยนะครับทรงสวยดูภาพใหญ่ก่อนนะครับภาพใหญ่ ดู MACD เนาะนะครับMACD มีการยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆนะก็บ่งบอกถึงตัวปริมาณการซื้อขายนะครับวอลุ่มนะบวกถึงราคาค่าเฉลี่ยนะครับมันก็วิ่งปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆคือภาพใหญ่ถือว่าโอเคใกล้จะแตะศูนย์แล้วนะครับใกล้จะแตะศูนย์แล้ว ส่วนภาพรองลงมาระยะกลางๆนะครับระยะกลางๆก็ตัว MACD มีการชนเรียบร้อยนะครับก็พร้อมตัดขึ้นนะก็มองว่าน่าจะมีการ วิ่งขึ้นเนาะวิ่งขึ้นเดี๋ยวผมลองตีกรอบให้ดูแล้วกันนะครับ กรอบล่างนะกรอบล่างมองว่าน่าจะอยู่แถวประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ สีแดงเอาไว้ใช้คัดลอสนะลองเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ กรอบบนนะกรอบบน กรอบบนเอานี่เลยนะครับ จริงเล่นภาพกลางใหญ่ประมาณนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับนี่คือกรอบของเขาไปดูภาพย่อยนะครับภาพย่อย ตรงมาประมาณนี้นะครับวิ่งลงไปย่อลงมาชนปุ้ง ก็มีการปรับตัวขึ้นกลับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ MACD เพิ่งตัดศูนย์นะครับเพิ่งตัดศูนย์ได้ 1-2 วันเท่านั้นนะก็มีโอกาสที่จะ พุ่งต่อนะครับถ้าเบรกแนวนี้ได้นะครับ 2.42 นะครับก็ กำลังจะทำเป็น ยกโลแล้วนะครับก็เหลือยกไฮนะถ้ายกไฮได้ก็มีโอกาสวิ่งนะครับมีโอกาสวิ่งในระยะสั้นนะอันนี้ต้องฝากเฝ้าดูเฝ้าระวังผมไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรด้วยนะตอนนี้นะครับ SCN เดี๋ยวไปดูซิว่าเขาทำอะไร นะครับ ดูจากงบนะครับดูจากงบ นะ งบค่อนข้างสวยนะครับโอ้ตัวนี้น่าสนใจเลยนะในไตรมาสแรกนะครับบวกไป 200,000 กว่าเนาะนะครับอันนี้ไม่ใช่บาทนะ <laughs> นะครับ นะอันนี้ 30,000 นะครับ 30,000 นะโอ้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับดีกว่าปีที่แล้วน่าสนใจน่าสนใจนะเขาทำอะไรเนี่ย โรงไฟฟ้ามินบู โรงไฟฟ้าเหรอ มินบูเต็มสูบนะโรงไฟฟ้าใช่ไหมฮะรับยอด เดี๋ยวไปดูซิมันอะไรกันแน่อยากรู้อยากรู้อยากรู้ SCN ช่องนี้ก็จะดิบๆนิดนึงนะฮะนะสแกนหุ้นมาก็ทำเลยนะปกติกลางวัน <laughs> ผมทำงานนะทำงานไม่ได้มีเวลามานั่งดูนะครับก็จะมาดูช่วงกลางคืนนะครับก็ไหนๆก็ดูแล้วก็เลยอัดคลิปไปเลยนะอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับจะได้ รู้วิธีการดูโดยเฉพาะนักเล่นหน้าใหม่นะฮะก็วิธีการดูหุ้นดูอะไรนะครับก็ดูแบบนี้นะครับอันนี้เข้าใจอารมณ์เลยสำหรับคนที่เล่นหุ้นแล้วยังเล่นไม่รู้จะเล่นยังไงจะเริ่มยังไงนะครับจะดูยังไงดีนะก็ดูแบบผมเนี่ยแหละนะครับง่ายๆแบบนี้แหละนะแต่ก่อนต้องไปโอ้ยไปนั่งดูอะไรนู่นนี่นั่นดูงบดูอะไรบางทีดูเราไม่เข้าใจก็ดูไปก็แค่นั้นนะฮะ เอาง่ายๆดูกราฟเสร็จเนี่ยมาดูเขาทำอะไรบวกไหมแค่นั้นเองนะแล้วก็ดูกับเทรนด์ธุรกิจโลกว่ามันเป็นไปด้วยกันได้ไหมนะ เจ้านี้นะครับ ประกอบเกี่ยวกับพลังงานนั่นเองเนี่ย สถานีบริการก๊าซ NGV ขนส่ง NGV นั่นเองนะครับ ธุรกิจออกแบบผลิตรับเหมาติดตั้งซ่อมบำรุงก๊าซ NGV นะ โอเค ครับแล้วก็มีอะไรอีก จำหน่ายธุรกิจจำหน่ายรถยนต์นะครับธุรกิจพลังงานหมุนเวียนและธุรกิจอื่นๆเช่นขายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับธุรกิจสะดวกซื้อธุรกิจขายกระจกแบตเตอรี่วัสดุอื่นๆเราทำหมดเลยว่างั้น นะใครอยากดูรายละเอียดนะครับก็เข้าไปดูพวกรายงานประจำปีเนี่ยพวกฟอร์ม 56-1 เนี่ยนะครับก็มันจะมีข้างในรายละเอียดบอกเนาะ นะเอาเป็นว่านะครับเมื่อกี้ดูงบดูอะไรบวกสวยนะครับแล้วก็เทรนดีนะเทรนดีใช้ได้เลยนะครับ จังหวะดีด้วยนะครับก็อาจจะเก็บไว้พิจารณาในวันพรุ่งนี้นะครับนะก็ช่องของเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราจะมาดูกันช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ เทรดกันในตอนเช้านะทำอารมณ์แบบทำการบ้านกลางคืนเนี่ยแหละนะครับหลังแบบเลิกงานมาแล้วก็มานั่งดูหุ้นเนาะแล้วก็แบบ ดูเสร็จปุ๊บแล้วก็จะวางแผนและเตรียมกันเงินก้อนหนึ่งนะครับเพื่อจะเข้าซื้อแล้วนะครับก็ดูว่าหุ้นตัวไหนมันน่าเข้าซื้อเทรนด์เป็นไงนะถ้าวันนี้ดูแล้วแบบ มันยังไม่โดนก็ช่างมันนะครับถ้ามันใช่ก็อาจจะแย่ๆเข้าไปหน่อยถ้ามั่นใจมากก็ซื้อไปจัดเต็มไปอะไรอย่างนี้นะแล้วก็รอ take profit นะครับโดยเฉพาะสายเล่นสั้นพอร์ตยังเล็กอยู่นะก็ 5% 10% พอได้ค่ากาแฟนะก็โอเคแล้วนะครับ ก็อาจจะมาช้ามาเร็วก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่นะครับเนี่ยแบบ STPI เนี่ยเมื่อคืนนะพอดีเมื่อคืน <laughs> ผมเบรกไว้นะผมเบรกไว้แต่ก็บอกว่าลองดูก็ได้ลองดูก็ได้นะครับลองถ้าใครลองก็บวกไปเนี่ยประมาณ 5% นะครับก็กินขนมขำๆแต่สุดท้ายมันจะทุบนะต้องระมัดระวังใครที่ยังไม่ออกก็ต้องรีบนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะบางทีอาจจะวิ่งต่อก็ได้ก็ดูจังหวะเอานะเป็นความตื่นเต้นของใครของมันนะแบบที่บอกครับไม่ได้แนะไม่ได้ชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะก็เห็นแบบไหนก็พูดแบบนั้นนะครับนะกราฟมันบอกแบบนั้นนะผมมีประสบการณ์เยอะนะครับกับการเล่นกราฟเนี่ยนะช่วงแรกก็ เชื่อกราฟดีมากนะก็ไม่ค่อยพังเท่าไหร่หลังๆเริ่มมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเฮ้ยมันต้องไปอีกดิข่าวมันก็มาดีด้วยนะข่าวแบบประโคมใหญ่เลยนะครับสรุปเรียบร้อยออกไม่ทันนะจากบวกเป็นติดลบนะดอยด้วยบางตัวนะฮะ ก็เห็นกราฟแบบไหนก็เล่าให้ฟังนะครับก็ฟังเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของแต่ละท่านเองแล้วกันนะของเพื่อนๆก็ จัดเต็มกันด้วยตัวเองนะตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ตัวแรกผ่านไปแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นมาก็น่าสนใจนะครับนะ ตัวนี้นะตัวนี้บอกว่ามันมีสัญญาณ เขาเรียก bullish divergence เนาะเมื่อวานเจอประมาณ 4-5 ตัวนะครับวันนี้เจอตัวเดียวนะ bullish divergence นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูของเมื่อวานนะครับก็เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะ bullish divergence เนี่ยราคาลง เห็นไหม ราคาลงครับราคาลงนะราคาลง แต่ เครื่องมือนะหรือ indicator เนี่ยโดยเฉพาะ MACD เนี่ยที่มันบ่งบอกถึง เอาค่า volume นะปริมาณการซื้อขายนะพวกราคาเอามาเฉลี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจว่าสูตรมันคิดคำนวณยังไงนะฮะ นะแต่มันบ่งบอกถึงประมาณนี้นะครับมันมีการยกตัวขึ้นนะแสดงว่ามีคนเก็บของนะตัวเดียวอาจจะ confirm ไม่พอนะครับมาดูตัวนี้ RSI เนี่ย RSI เส้นสีขาวทึบนะครับ นะก็มีการยกตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะในขณะที่ราคาวิ่งลงแต่ไอสัญญาณพวกนี้บอกว่ามีคนเก็บของหมายความว่าไงก็อาจจะมีการกลับตัวนั่นเองก็คนเริ่มสะสมนะอาจจะกลับตัวนั่นเองและตอนนี้ดูจากเทรนด์นะครับดูจากเทรนด์นะตัวนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ใครที่ อยากเล่นซิ่งสั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่สวยงามนะครับแต่ถ้าใครที่แบบกะถือกลางๆยาวๆหน่อยนะครับ อาจจะต้องรอให้ กราฟนะครับเหนือยืนเหนือเส้นนี้ก่อนนะครับยืนเหนือเส้นนี้ก่อนเพราะว่าบางทีเกิดสัญญาณ bullish ก็จริงนะครับแต่มันยังอาจจะยังไม่กลับตัวแบบเต็มที่นะครับก็อาจจะรอดูก่อนให้มันยืนเหนือเส้นสีขาวนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นกดเทรนขาลงนะครับ ยืนเหนือไปสักแป๊บหนึ่งนะมันอาจจะเป็นทรงแบบนี้นะครับวิ่งขึ้นทะลุมา แล้วก็ย่อลงมานะครับ ถ้าไม่หลุดลงนะแล้วกลับตัวขึ้นเลยนี่แหละตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจนะครับมันคือจุดที่น่าสนใจนะก็มีหลายคนเล่นแบบ safe safe นะครับรอเข้าตรงนี้ราคาสูงหน่อยแต่ชัวร์นะ เก็บราคาสูงหน่อยแต่ชัวร์แต่บางคนบอกเสียดายไหนๆมันก็ขึ้นไปแล้วเก็บตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่สไตล์ในการเล่นนะครับแต่มุมมองผมตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่า MACD นะครับ MACD มีการ ตัด ศูนย์แล้วเห็นไหมตัดศูนย์แล้ว volume มาแท่งเบอร์เริ่มเลย นะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ volume อันนี้เป็นแท่งเขียวของ MACD นั่นแหละนะครับ นะเนี่ยอ่ะมันตัดแล้วนะตัดยังตัดแล้วตัดแล้วทีนี้มาดู volume มา volume มานี่ volume แท่งโอ้โหโดดมาเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะไปดูข่าวนิดนึงแล้วกันนะไม่แน่ใจว่ามีข่าวอะไรไหมนะ PROS นะครับยังไม่รู้ด้วยยังไม่รู้จักด้วยมันคืออะไร <laughs> แบบแล้วช่องเราดิบๆนิดนึงนะ PROS นะครับ อ่ะนะงบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แดงๆนะติดลบครับติดลบนะช่วงนี้มันไม่แน่ใจมีอะไรก็ติดลบไม่แปลกนะเพราะว่าดูจากเทรนกราฟเมื่อกี้มันลงมาเรื่อยๆไงนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้นะครับมันจะมีทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่นะฮะถ้าดีขึ้นก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะดูข่าวนะดูข่าว ข่าวก็ไม่ค่อยมีด้วย นะ คว้างานใหม่รับทรัพย์เฉียด900ล้านนะครึ่งหลัง แววงบดี ลงสนามลุยธุรกิจพลังงานทำอะไรก่อน <laughs> ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย อ่ะไปดูในเว็บดีกว่านะครับ PROS ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ Prosper Engineering นะบริการรับเหมาติดตั้งงานระบบวิศวกรรมประกอบอาคารโอเคนะครับก็ ธุรกิจรับเหมานั่นเองนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้นะใช้ได้นะแต่อาจจะรอนิดนึงนะตัวนี้นะครับมันมีสัญญาณบอกแล้วแหละนะครับเอาชัวร์นะรอยืนเหนือตรงนี้ก่อนนะครับยืนเหนือเส้นนี้ก่อนนะครับให้มันทะลุขึ้นให้ได้ก่อนนะเพราะว่าเข้าตอนนี้ก็มีโอกาสที่มันจะลงต่อก็เป็นได้นะครับนะแล้วก็มีแต่มันก็มีโอกาสกลับตัวมันเป็นสัญญาณแบบ บอกไม่ถูกนะบอกไม่ถูกนะแต่ส่วนใหญ่เห็นแบบนี้นะครับเห็นแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะกลับนะจะกลับแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็จริงๆตัวนี้มันประวัติให้ดูไม่เยอะมันเหมือนเพิ่งเข้าตลาดมาใช่ไหมเนี่ย ถ้ามีประวัติให้ดูมันจะกล้า confirm มากกว่านี้นะครับแต่มันไม่มีอะไรให้ดูเลยเนี่ยมันเปิดมาปุ๊บ มันก็ไหลลงมาเรื่อยๆแต่มันก็เกิดสัญญาณกลับตัวไง นะฮะก็แบบที่บอกครับรอดูดีกว่านะรอดูดีกว่าเก็บไว้เป็นอยู่ใน watch list แล้วกันนะครับว่ามันจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถามว่าเกิดสัญญาณ bullish ยังเกิดแล้วนะครับนะเกิดแล้วก็อาจจะมีการกลับตัวครั้งใหญ่นะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเอาไว้พิจารณาใครมีข่าวมีอะไรที่แบบว่าไปอ่านหนังสือพิมพ์เจอมาตัวนี้น่าสนใจครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้แชร์กันได้นะครับในช่องของเราเนาะนะครับก็วันนี้นะครับก็ประมาณ2ตัวนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็พรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านเทรดกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าจะมีการประชุมเฟดนะ คาดว่าตลาดน่าจะเงียบเหงานะก็เอาเป็นว่านะครับ เราก็อาจจะต้องนั่งดูไปก่อนบ้างก็ดีนะฮะ <laughs> นะแต่เล่นสั้นก็เล่นพอขำๆหอมปากหอมคอนะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมครับช่องนี้นะฮะไม่ได้แนะนำการลงทุนนะฮะตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ